สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะให้ชมพระสมเด็จ นาคปรกนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกันแต่หลังไม่เหมือนกันนะครับเป็นจัดอยู่ในสกุลวังหลังนะฮะพระพวกนี้นะครับ เพราะว่า ที่สังเกตรู้เพราะว่ามีตาคุดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นหลังภาษาจีนนะครับก็มีพุทธคุณทั้งคู่นะครับสามารถแตะถ่ายพุทธคุณใส่ร่างกายคนได้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาซ้อนกล้องดูนะครับอันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นพิมพ์เดียวกันไหมนะลองดูซิอ๋อไม่ใช่เห็นไหมฮะถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเดี๋ยวหาเหล็กก่อน <laughs> สังเกตดูดีๆเนี่ยเนี่ยจะเป็นนาคปกทรงอกกระบอกนะครับ เหมือนกับว่าเอวใหญ่อะนะอันนี้เป็นนาคปกวีหรือเปล่า เป็นอกวีนะฮะลักษณะเห็นคุณเห็นไหม เพราะนั้นแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเหมือนกันนะครับลักษณะนาคปกอะไรเหมือนกันอ่าอันนี้เป็นฐานบัวคว่ำบัวหงายอ่าบัวคว่ำบัวหงายเหมือนกันแต่ด้านหลังไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะลองส่องดูอย่างนี้เขาเรียกเนื้อ สายลุงหรือเบญจสิรินะครับเป็นอยู่ในสกุลวังหลังอันนี้ก็เป็นอยู่ในสกุลพิมพ์พิเศษหลังภาษาจีนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมชัดๆนะฮะให้สวยๆงามๆดูว่าเก่าจริงไหมนะครับ พระเนี่ยจะอยู่ในประมาณสองสี่ศูนย์แปดขึ้นมานะครับ เป็นพระเอ่อ ถ้าจะจัดก็คือพระยุคปลายนะครับสังเกตดูเนื้อยังแน่นนะ อันนี้จะเป็น พิมพ์พระผสมผงหยกนะครับออกสีเขียวๆ อันนี้จะเป็นเนื้อเบญจสิริก็คือเนื้อ ปูนปั้นปูนเปลือกหอยนั่นแหละครับนะครับ แต่ว่าองค์เขียวนี่เขาผสมเนื้อหยกนะครับ ข้างหลังก็องค์นี้ก็จะเป็น ภาษาจีนสามอักษร เออไม่เหมือนกับที่ผมเคยเจอเลยนะ เดี๋ยววันหลังผมจะเทียบให้ดูภาษาจีนมีมีหลายอักษรเหมือนกันฮะสามสามอักษรเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน นะครับก็ อันนี้จะเป็นตาคุดนะครับขอบคงขอบข้างก็ แสดงถึงความเก่าได้ถึงยุคนะฮะ นะครับ ก็ดูด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นพระที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็มีพิมพ์ละองค์เท่านั้นนะครับ ยังไม่เจอมากกว่านี้เลยนะครับ ก็ น่าจะมีแบบชนิดอื่นอีกเช่นข้างหลังเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็น่าจะมีนะครับ สำหรับท่านใดสงสัยก็นะครับมารับการแตะถ่ายพุทธคุณได้นะครับคือพระแบบเนี้ยจะไม่มีตำราตำหนินะครับเพราะนั้นจะไม่มีวิธีพิสูจน์ได้เลยนะครับนอกจากไป พิสูจน์ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยยังพอได้นะครับหยดน้ำยาหรือหาค่าแคนไซต์เนี่ยยังพอได้แต่ก็นั่นแหละครับการ การตรวจทางวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีก็ไปเจอสมเด็จยายขำตะฟักไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพระสมเด็จพิมพ์อย่างเงี้ยพวกวังหน้าวังหลังพิมพ์